วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษ สู่ความยั่งยืนบ้านดงเจริญชัย ได้จัดกิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเกษตรกร เกษตรสุขภาพรักสิ่งแวดล้อม ครบวงจร ในกิจกรรมครั้งนี้ มีนายวิทวัฒน์พรหมสอน หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยโทบัญชาการพลชมชื่น สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ เขตอำเภอสารภี เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ดำเนินการโดยนายชยางกูลชินวรพัฒน์ผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ เขตอำเภอสันทราย ร่วมกับ สสส เทศบาลตำบลหนองแหย่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ทำการปกครองอำเภอสันทราย และมีกลุ่มเด็กเยาวชนของหมู่บ้าน มาร่วมกิจกรรมจิตอาสา ให้การบริการต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม เป็นการทำความดีเพื่อสังคมอีกด้วย มีการอบรมให้ความรู้ การนำกิ่งไม้ใบไม้มาทำปุ๋ยไว้ใช้ในครัวเรือน มีการบริการด้านสุขภาพ มีการฝังเข็มแบบจีนโบราณบำบัดโรค และการพอกโคลน สปาหน้าเด้ง หน้าใส ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรับการบริการในครั้งนี้ ล้วนแล้วแต่มีความพึงพอใจ อยากให้มีการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกต่อไปครับ
กระผม นายชยางกูลชินวรพัฒน์สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอสันทราย วันนี้ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมร่วมกับทุกภาคส่วน ในวันนี้มาทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในชุมชนในหมู่บ้านต่างหมู่บ้าน
มหาลัยแม่โจ้ในวันนี้นะครับที่อาจารย์เพิ่นมาช่วยฝังเข็ม แล้วก็มีน้องๆเยาวชนนะครับมาช่วย พอกหน้านะครับก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้ก็ถ้าจะรอขึ้นนะหลังจากเอาโคลนออกนะครับคงจะรอขึ้นเยอะนะครับนะก็เป็นกิจกรรมดีๆน่าจะต่อยอดนะครับให้เกษตรกรเราได้ จะได้มีความสุขเนาะมีความสุขในการประกอบอาชีพนะครับไม่ใช่ว่าบกดินสินต่ออย่างเดียวนะครับก็มีกิจกรรมหลายๆอย่าง
ก็มาเยี่ยมเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่ใฝ่รู้ทั้งหลายครับที่ศูนย์ ของพ่อหลวงเนาะครับได้รับความรู้หลายๆอย่างครับแล้วก็ได้ฝึกได้ปฏิบัติกันก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนในชุมชนของสภาเกษตรกรในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนอำเภอสารปีเนาะพ่อหลวงเป็นอำเภอสันทรายแล้วก็หัวหน้าสำนักงานเพื่อก็มาดูแลหมู่เฮาตัวให้กำลังใจกับผู้คนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสภาเด็กและเยาวชนตำบลหนองแหย่งร่วมกับ
กลุ่มเยาวชนบ้านดงเจริญชัย
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมเกษตรสุขภาพรักสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยกิจกรรมเรามีอะไรบ้างคะ
การฝังเข็ม การพอกหน้าค่ะ การให้บริการของพวกเราจะมี หนึ่ง การพอกหน้า สอง การเสิร์ฟอาหารและเสิร์ฟน้ำเป็นต้นค่ะ
การมีส่วนร่วมเป็นเรื่องของพวกเราค่ะ เฮ้
ครั้งแรกครับ ได้ข่าวว่าคนที่ฝังเข็มไปแล้วมันดีก็เลยทดลองมาวันนี้ครับ
ลูกตั้งใดมานะ
วันนี้ลูกบ้านตกขตอกหมู่ที่แปดครับ
แล้วได้ทราบข่าวอย่างไรบ้าง
ทราบข่าวคือน้ามาฝังเข็มได้สองครั้งละ แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอดีหลานก็มาตัวรู้สึกว่าฝังเข็มแล้วมันดีขึ้นก็เลยพอดีปวดหลังปวดหลังเจ็บหลังก็เลยลองมาดู
อืม ที่ก่อนหน้านั้นอาการมันเป็นยังไงเราถึงมา
ก่อนหน้านั้นอาการมันมันปวดปวดหลังปวดไหล่ ไปหาหมอก็บ่หาย หมอก็บอกว่ามันมีเป็นพังผืดอะครับเป็นพังผืดแล้วก็รู้สึกว่ายาบ่ให้กิน
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอดีไปถามน้านะว่าน้าก็เคย เป็นนี่เหมือนกันเจ็บหลังปวดหลังเหมือนกันแต่มาฝังเข็มแล้วมันมันคลายขึ้น
อืม
มาดีขึ้นก็เลยลองลองมาดูนี่ครับ
นี่อ่ะมาฝังเข็มเจ้า มาฝังเข็มแล้วก็พอกหน้าโต้ยเจ้า
อ่าเป็นไงรู้สึกดีขึ้นเหรอครับในโอกาสต่อไปเนี่ยจะพยายามทำหนังสือประชาสัมพันธ์ให้กับผู้นำทุกๆหมู่บ้านได้มีการประกาศเสียงตามสาย
ดีเจ้า เจ้า
เพื่อที่จะให้มารับการบริการฟรีอย่างในวันนี้นะครับเขาจัดกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็บ่มีการเก็บสตางค์
เจ้า เจ้าบ่ได้เสี่ยงสตางค์
นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปหรือทุกๆครั้งเนี่ยจัดกิจกรรมเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ
เจ้า
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่มาใช้บริการครับผมขอบคุณขอบคุณเลยครับ
เจ้า เจ้า